สวัสดีนักเรียนชั้นป .หก นะคะ วันนี้ในเรื่องของร้อยละและอัตราส่วนนะคะ ในแบบฝึกหัดที่ สี่จุดห้า จะเป็นเรื่องของการหาต้นทุนนะคะ อ่ะ เรามาดูกันก่อนเลยนะคะ เรามาดูตัวอย่างนะคะ ที่นอกเหนือจากในหนังสือเรียนนะคะ นักเรียนสามารถศึกษาเพิ่มเติมจากในหนังสือเรียนหน้า หนึ่งร้อยสี่สิบสอง จนถึงหน้า หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ได้เลยนะคะ เรามาดูก่อนเลยวันนี้ อันนี้คุณครูจะยกตัวอย่างนอกเหนือนะ เขาบอกว่าบางออนขายเตารีดราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบหก บาท ได้กำไร แปดเปอร์เซ็นต์ บางออนซื้อเตารีดมาราคาเท่าไหร่นะคะ ก่อนอื่นเรารู้ เราต้องรู้ก่อนว่าราคาขาย เขาขายได้เงินกี่บาท ไอ้กำไรตรงเนี้ย แสดงว่าทุนหนึ่งร้อยเขาได้กำไร เขาขายไปเท่าไหร่ อันนี้กำไร แสดงว่าทุนหนึ่งร้อย อันนี้นะ นักเรียนดูก่อนแสดงว่าทุน หนึ่งร้อย บาท ไอ้กำไร แปดเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าเขาขายไปเท่าไหร่ ถ้า ถ้าทุนหนึ่งร้อย แสดงว่าขายไป ก็คือเท่าไหร่คะ เออ หนึ่งร้อยแปด บาท เพราะว่าเอาหนึ่งร้อยไปรวมกับกำไร แปดเปอร์เซ็นต์ ได้หนึ่งร้อยแปด บาทนั่นเองนะคะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูต่อนะคะ เขาบอกว่าขายเตารีด เขาขายเตารีดราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบหก บาท แสดงว่าซื้อมาเท่าไหร่ เราก็เอา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบหก คูณด้วย หนึ่งร้อย ส่วนด้วย หนึ่ง หนึ่งร้อยแปด เอาง่ายๆ การหาต้นทุน จดไว้เลยนักเรียน การหาต้นทุน ต้นทุนนะ วิธีการหาต้นทุนนะคะ หรือทุนที่ซื้อมา อ่ะ ทุน การหาต้นทุน จะเท่ากับ หนึ่งร้อย ส่วนด้วย ถ้ามัน ส่วนด้วยอะไร ราคาขาย ราคาที่เราขาย ราคาขาย ส่วนด้วยราคาขาย อ่ะ หนึ่งร้อย ส่วนด้วยราคาขาย ถ้าขายกำไรเราก็คือเอาราคาขาย เราต้องรู้ว่าขายไปได้กี่บาทกำไร อันนี้กำไรก็คือส่วนด้วยหนึ่งร้อยแปด แล้วก็ไปคูณ อ่ะ ราคาขายจริง อันนี้ราคาขายที่ได้กำไรหรือขาดทุนนะ กำไร หรือขาดทุน แล้วคูณด้วยราคาขายจริง อันนี้ราคาขายจริงมันคือเท่าไหร่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบหก ใช่ไหม อ่า เพราะฉะนั้นน้องออนซื้อรถซื้อเตารีดมาราคาเท่าไหร่ หนึ่งพันสองร้อยบาทนั่นเอง นะคะ อ่ะต่อไปอันนี้ ถ้าขาดทุนล่ะนักเรียน อันนี้ถ้าทำจากเมื่อกี้นี้ เมื่อกี้ครูบอกว่า หนึ่งร้อย ส่วนด้วยอะไร อันนี้ถ้าขาดทุนแสดงว่าขายไปเท่าไหร่ เออ ขายไปเก้าสิบ คูณด้วยเท่าไหร่ คูณด้วยสามพันเจ็ดร้อย แปดสิบ ดูซิว่าจริงไหม ถ้าเราหาต้นทุนอันนี้ นะคะ อ่ะ เรามาดูกัน ว่าถูกไหม อ่ะ เห็นไหม เห็นไหมคะ ได้ สี่พันสองร้อย คือต้นทุนเดิมซื้อมา สี่พันสองร้อย แต่ขายไปแค่เท่าไหร่ เจ็ด สามพันเจ็ดร้อยแปดสิบ แสดงว่าขาดทุน แต่เขาบอกขาดทุนแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ อ่ะ เพราะฉะนั้นตอบวนิดาซื้อโทรทัศน์มา ราคา สี่พันสองร้อย บาท นั่นเอง อ่ะ ทีนี้เรามาดู ต่อนะคะ วิธีที่สอง ขาดทุน สิบเปอร์เซ็นต์ หมายถึง ทุน หนึ่งร้อย ขาดทุนไป สิบ บาท เขาเอา สิบ ส่วนด้วย เก้าสิบ นะคะ สิบ ส่วนด้วย เก้าสิบ แล้วก็เอา สามพันเจ็ดร้อยแปดสิบ ไปบวกกับ สี่ร้อยยี่สิบ ที่เราหามา ว่าเราขาดทุนไปเท่านี้นะคะ จากนั้น ก็ไปบวกกันก็ได้ สี่พันสองร้อย เช่นเดียวกันนะคะ คำตอบได้เท่ากันนะคะ ในข้อที่สอง อ่ะ เรามาดูแบบฝึกหัดที่ สี่จุดห้า กันเลยนะคะ ในหน้าที่ หนึ่งร้อยสิบเก้า นะคะ ในหน้า หนึ่งร้อยสิบเก้า แสดงวิธีหาคำตอบนะคะ อ่ะ อันนี้เราจะทำให้นักเรียนดูไปเลยนะคะ วิธีทำขายในราคาเท่าไหร่ แสดงว่าขายไปในราคาเท่าไหร่ หนึ่งร้อยสามสิบห้าบาท จากทุนเดิมเท่าไหร่ หนึ่งร้อยบาท นะคะ อ่ะ ตามนี้เลย พูดง่ายๆนักเรียนอย่างที่คุณครูบอก คือเอาการหาต้นทุนก็คือเอา หนึ่งร้อย นะคะ ส่วนด้วยถ้ามันกำไร แสดงว่าทุนหนึ่งร้อย แสดงว่าขายไปเท่าไหร่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า คูณด้วยราคาจริงจากที่ขายไปตรงนี้ นะคะ ก็คือ หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อย อันนี้คือวิธีการคิดง่ายๆ ถ้าเรา หา คำตอบเลยนะคะ ก็จะได้คำตอบเท่าไหร่ข้อนี้ อ่า หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะคะ ในข้อนี้ ร้านค้าลงทุนซื้อเตียงนอนราคา หนึ่งหมื่นสองพัน บาท นะคะ ในแบบฝึกหัดในสองสัปดาห์นี้นะคะ คุณครูจะทำให้ดูเลย นักเรียนสามารถลอกตามได้เลยนะคะ อ่า เพราะว่ามันจะไม่ทันแล้ว เดี๋ยวไม่จบเนื้อหานะคะ อ่า เรามาดูต่อในแบบฝึกหัด ที่ สี่จุดห้า ต่อในข้อที่สองนะคะ โจทย์บอกว่าอ้นขายจักรยานให้การ หกพัน บาท ขาดทุน ยี่สิบห้า อ้นขายจากอ้นซื้อจักรยานคันนี้ราคาเท่าไหร่ เหมือนเดิม ถ้านักเรียนไม่ต้องไป นักเรียนจะคิดหาคำตอบเลย มันก็คือเอาหนึ่งร้อย ส่วนด้วยอะไรคะ อ่า ส่วนมันขาดทุนน่ะ แสดงว่าขายไปเท่าไหร่ เจ็ดสิบห้า ถูกไหม แล้วคูณด้วยเท่าไหร่ คูณด้วย หกพัน นักเรียนดูว่าตรงกับที่ครูทำไว้ไหม แสดงที่ทำไว้ไหม นะคะ อ่ะ เห็นไหม เห็นไหมคะ คำตอบที่ได้ก็คือ แปดพัน แสดงว่าต้นทุนเดิมอ้นซื้อมาในราคา แปดพัน บาท ในข้อที่สอง อ่านักเรียนหยุดสต็อปแล้วดูได้เลยนะคะ ต่อไป ในข้อที่สามครูผ่านแล้วนะ ข้อที่สองนะ ในข้อที่สาม ในหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบ นะคะ ประกาศลด อ่า ร้าน ร้านค้าประกาศลดราคาเครื่องซักผ้าทั้งร้าน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อแม่ซื้อมา เครื่องหนึ่ง เก้าพันสามร้อยหกสิบ บาท ร้านค้าติดราคาเครื่องซักผ้าที่แม่ซื้อไว้เท่าใด อ่า เหมือนเดิม คำว่าลดราคาแสดงว่า ก็คือ เดิมเนี่ยเขา ราคาเท่าไหร่ อ่า เขาลดให้ สี่สิบ แสดงว่า จริงมันคือส่วนด้วย หกสิบ คูณด้วยเท่าไหร่ คูณด้วย เก้าพันสามร้อยหกสิบ บาท ดูซิถูกไหม นะคะ จากที่ครู เขียนนะคะ อ่ะ เห็นไหม เห็นปะ คำตอบที่ได้ก็คือ หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อย นั่นเองนะคะ เดิมเนี่ยเขา ราคามันเท่านี้ แต่เขาลดราคาให้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เห็นไหม เพราะฉะนั้นหาได้โดยวิธีนี้นะคะ การหาต้นทุนนะคะ เอาหนึ่งร้อยส่วนด้วยราคา ราคาที่เขา ขายนะคะ ราคาที่เขาขาย ที่ลดจากกำไรหรือขาดทุนตรงนี้นะคะ ได้ หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อย นะคะ ในข้อที่สาม ต่อไปเรามาดูข้อสุดท้ายข้อที่สี่ หน้าหนึ่งร้อยยี่สิบ ร้านค้าขายชุดนอน สองพันสองร้อยยี่สิบ บาท ได้กำไร ร้อยละสี่สิบแปด ร้านค้าลงทุนชุดนอน เครื่องชุด ชุดเครื่องนอนราคาเท่าไหร่ ข้อนี้ง่ายเลยเหมือนกัน อย่างที่คุณครูบอกนะคะ เอาหนึ่งร้อย เราหาต้นทุนใช่ไหม หนึ่งร้อย ส่วนด้วยอะไรคะ อันนี้เขากำไรแสดงว่าส่วนด้วย หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ถูกไหม อ่า คูณด้วยเท่าไหร่ คูณด้วย สองพันสองร้อยยี่สิบ สองพันสองร้อยยี่สิบ นะคะ คำตอบที่ได้ในข้อนี้คืออะไร อ่า ดูนะ เห็นไหม ตามที่ครูบอกเลย ข้อนี้ตอบเท่าไหร่นักเรียนไปดูคำตอบมา อันนี้ครูให้นักเรียนหาคำตอบเองนะคะ ไปลองหาคำตอบมานะ อ่า หาคำตอบดู ตัดทอนดูนะคะ เอาหนึ่งร้อยคูณกับ สองพันสองร้อยยี่สิบ แล้วหารด้วย หนึ่งร้อยสี่สิบแปด นะคะ แล้วก็เรียนหาคำตอบมาในข้อนี้นะ แค่คำตอบข้อเดียวเองนะคะ ในข้อที่สี่นะคะ อ่ะ โอเค วันนี้คุณครูก็ขอจบเนื้อหาแบบฝึกหัด สี่จุดห้า เพียงเท่านี้วันนี้ให้แค่สี่ข้อนะคะ แล้วก็ให้นักเรียนทำแค่คำตอบข้อเดียวเองคือข้อที่สี่ นะคะ ข้อที่หนึ่ง ข้อที่สามครูทำให้ดูแล้วนะคะ ค่ะ ขอให้นักเรียนตั้งใจทำงานมาส่งคุณครูให้เรียบร้อยนะคะ อ่า ตั้งใจทำแบบฝึกหัดมาส่งให้เรียบร้อย เหลือเวลาแค่สองสัปดาห์นักเรียนก็จะปิดภาคเรียนที่หนึ่งแล้วนะคะ ค่ะ วันนี้คุณครูก็ขอจบการอธิบายเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ